วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด ของทริปเยอรมนีแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมจะออกเดินทางจาก Cologne ไป Frankfurt ครับ เมื่อไปถึง Frankfurt แล้วผมก็จะออกไปเที่ยวแบบ one day trip ครับ ไปต่อที่ Esslingen am Neckar นะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆริมแม่น้ำ Neckar ครับ ซึ่งใกล้กับ Studggard โดยมีโบสถ์สไตล์โกธิก อาคารยุคกลาง ไร่ไวน์ แล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามครับ เช้าวันนี้ผมก็เดินออกมาจากโรงแรมมาขึ้นรถไฟไป Frankfurt ที่สถานี Cologne Hauptbahnhof ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของสถานี Cologne Hauptbahnhof ครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ ซึ่งตอนนี้ก็คนก็ค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะครับ ถึงแม้จะยังเช้าอยู่ก็ตาม วันนี้ผมจะเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตด้วยขบวน ไอ ซี อี สิบเอ็ด ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ พอมาถึงสถานีแฟรงก์เฟิร์ตฮับบันฮอฟก็เอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมก่อนครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่เอสลิงเกนครับ โดยจะต้องไปต่อที่สถานีแมนไฮม์อีกขบวนหนึ่งครับ เรามาต่อขบวน ไอ ซี อี หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ ซึ่งก็ delay ไปประมาณ สิบห้า นาทีครับ พอมาถึงสถานีเอสลิงเกนเนคาแล้วก็สามารถเดินเข้าไปในตัวเมืองได้เลยครับ เส้นทางที่เดินไปก็จะผ่านกับ Walking Street นี้ครับ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่หลายๆร้านครับ มีห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ เมืองนี้ก็ไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักครับ ฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ ก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับ เดินมาจนสุดทางของ Walking Street นี้ก็จะเห็นเป็นหอสูงที่มีเหมือนคนไต่ราวอยู่บนยอดนะครับ ส่วนชื่อเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันครับว่าไอ้คนที่ไต่ราวอยู่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ พอเดินพ้นจาก Walking Street นั้นมาก็จะเห็นว่าเป็นเมืองที่เงียบสงบมากเลยครับ แต่เขารู้สึกว่าเป็นเมืองที่จัดสวนได้สวยมากครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆครับ ซึ่งก็จะมีร้านอาหารเป็นบ้านสวยๆนะครับ ตั้งอยู่ตรงเกาะกลางครับ สำหรับหอคอยที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือโบสถ์ Stadtkirche Saint Diony ครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเดินไปครับ บ้านสวยๆที่อยู่ตรงเกาะเมื่อกี้นี้ก็คือร้านอาหารนี้ครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือโบสถ์ Stadtkirche Saint Diony ครับ โดยประวัติความเป็นมาของโบสถ์ Stadtkirche Saint Diony นี่ก็คือย้อนกลับไปในศตวรรษที่ แปด ครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เมืองเอสลิงเกนก่อตั้งขึ้น ซึ่งอาคารที่เห็นปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการผสมผสานสไตล์โรมันและสไตล์โกธิกครับ สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม ครับ เดินถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็น Marktplatz ครับ หรือ Market Square ใจกลางของเมืองครับ ในบริเวณจัตุรัสนี้ก็จะมีอาคารสวยๆอยู่เยอะเลยครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารครับ ถ้ามาในวันที่ฟ้าใสกว่านี้ก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยครับ วันนี้ก็ดูหมองๆมัวๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ทั้งวัน อาคารสีแดงที่เห็นโดดเด่นอยู่ตรงนี้ก็คือศาลากลางเก่าของเมืองครับ เดินลัดเลาะไปในซอกซอยต่างๆก็จะมีอาคารเก่าๆสวยเยอะเลยครับ ใครชอบถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยว Esslingen ครับ เดี๋ยวจะเดินไปต่อที่ Esslingen am Neckar Castle ครับ โดยจะไปขึ้นบนกำแพงเพื่อชมวิวมุมสูงของเมือง Esslingen ครับ ทางที่จะขึ้นไปบนกำแพงก็จะอยู่ในซอยเล็กๆนี้ครับ จะเห็นบันไดเล็กๆอยู่ทางด้านขวานี้ก็คือทางที่จะขึ้นไปบนกำแพงครับ ตรงทางขึ้นก็จะมีป้ายเตือนว่า Enter at your own risk ครับ เดินขึ้นไปก็เหนื่อยพอสมควรอยู่ครับ ถ้ามีคนเดินสวนลงมาด้วยก็ต้องคอยหลบกันครับ ปีนขึ้นมาได้ครึ่งทางก็เริ่มหอบแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าไปที่ตัวปราสาทครับ พอขึ้นมาถึงด้านบนสุดของกำแพงก็จะพบกับวิวพาโนรามาของเมืองเอสลิงเกนครับ ส่วนที่เห็นเขียวๆด้านล่างก็คือไร่ไวน์ครับ จะเห็นโบสถ์ Stadtkirche Saint Leonie สูงเด่นใจกลางเมืองเลยครับ นี่ก็กำลังลงแล้วครับ ขาลงก็ง่ายกว่าขาขึ้นเยอะเลยครับ เดินกลับมาถึงสถานี Esslingen Neckar แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟกลับแฟรงก์เฟิร์ตครับ รถไฟก็ delay อีกเหมือนเดิมครับ แทบจะเป็นปกติไปแล้ว กลับมาถึงแฟรงก์เฟิร์ต Hauptbahnhof แล้วครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเลิกงานพอดีก็คนแน่นเลยครับ สำหรับสองคืนสุดท้ายที่แฟรงก์เฟิร์ตผมก็จะพักที่โรงแรม Metropolitan Hotel by Flemings ครับ ซึ่งสองคืนสุดท้ายก็เป็นสองคืนที่หรูที่สุดในทริปนี้เลยครับ พาไปชมห้องกันครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะขอแช่น้ำร้อนให้หายเมื่อยครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะพาไปเที่ยวเมืองเวิร์สบวกแล้วก็พาไปเที่ยวในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตต่อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด episode หน้าครับ episode หน้าเป็น episode สุดท้ายแล้วครับสำหรับทริปนี้